ลูกชายรอห้าเห็นพระวิญญาณของรัชกาลที่สามเต็มสองตาจนสั่งให้คนในวังห้ามนำไปพูดต่อ ก่อนจะเล่าเรื่องผีที่เกิดขึ้นในช่วงของรัชกาลที่ห้าต้องขอบอกก่อนค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีข้อมูลแหล่งอ้างอิงที่แน่ชัด เป็นเพียงเรื่องเล่าต่อกันมาเท่านั้น หลังการสวรรคตของรัชกาลที่สามได้มีการเก็บพระอัฐิของพระองค์ไว้ที่ชั้นบนของพระบรมมหาราชวังรวมกับกษัตริย์รัชกาลคนก่อนๆหลังจากนั้นนะคะกลับมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากบรรดาทหารยามว่ามักจะเห็นพระวิญญาณของรัชกาลที่สามอยู่เป็นประจำ โดยได้บรรยายลักษณะเอาไว้ว่าเป็นชายคนหนึ่งที่ไม่สวมเสื้อ เปลือยท่อนบน นุ่งแต่ผ้าแดง และมั่นใจว่าเป็นรอสามอย่างแน่นอน เนื่องจากมีรูปลักษณ์ที่ดูกำยำบึกบึน อันมีเอกลักษณ์และร่างใหญ่กว่ารัชกาลองค์ก่อนทั้งหมด ต่อให้ยืนหันหลัง ผู้คนในวังต่างก็รู้ได้ทันที และใครที่ได้พบเห็นพระวิญญาณของพระองค์ต่างก็ได้แต่ยืนนิ่ง และไม่กล้าส่งเสียงเล็ดรอดออกมา และยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สามารถช่วยพิสูจน์เรื่องนี้ได้ ย้อนกลับไปในสมัยที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถลูกชายของรอห้ายังทรงวัยเยาว์ท่านกำลังเล่นซ่อนแอบกับลูกเจ้านายวัยไล่เลี่ยกัน จู่ๆท่านก็โพล่งออกมาว่าใครที่อยู่ข้างนอกเข้ามาข้างในหน่อย เท่านั้นยังไม่พอท่านยังสั่งให้มหาดเล็กช่วยไปจับตัวบุคคลปริศนาที่ยืนอยู่ข้างนอกอีกด้วย แน่นอนว่ามหาดเล็กที่มองไม่เห็นใครอยู่ข้างนอก จึงได้เอ่ยถามรูปลักษณ์ปรากฏว่าท่านนั้นได้บรรยายว่าเห็นชายชรา ตัวร่างใหญ่นุ่งผ้าแดงแปรยืนอยู่ พอมหาดเล็กไปสอบถามทหารยาม ก็พบว่าไม่มีใครเดินเข้าออกบริเวณนั้นแต่แรกเลยทำให้ท่านต้องเดินตามหาเมื่อเดินไปเรื่อยๆ จนถึงโซนที่มีภาพวาดของแต่ละรัชกาลติดฝาผนังอยู่ ท่านก็ชี้ไปที่รูปหนึ่งเป็นของรอสามและก็บอกว่าท่านนั้นเห็นคนนี้ คราวนี้มหาดเล็กต่างก็พากันขนพองสยองเกล้ากันไปหมด แล้วรีบไปทูลให้ฝ่ายในทันที แม้แต่พระมารดาของท่านเองก็ทราบเรื่อง และทรงกล่าวว่าลูกของพระนางคงไปเล่นเสียงดังจนรบกวน หรืออาจจะเป็นเพราะพระวิญญาณของรอสามอยากจะมาดูเด็กๆเล่นกันเท่านั้น จากนั้นก็ได้จัดให้มีการขอขมากันแบบเงียบๆและไม่วายมากำชับคนในวังว่าอย่าได้แพร่งพรายเรื่องนี้เด็ดขาด สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้จริงเท็จกันแค่ไหน เพราะเดิมทีอาจจะมีการปกปิดเป็นความลับเอาไว้ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะซุบซิบกันออกมา จนทุกคนก็พอได้รู้เรื่องนี้ไปด้วยในที่สุดสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็ดจูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ